สวัสดีครับ การรับประทานอาหารนั้นจำเป็นต่อการใช้ชีวิต แต่มารยาทในการรับประทานอาหารจำเป็นเช่นกัน ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมาแสดงวิธีการใช้มารยาทในการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ มารยาทที่ 1 ในการเดินไปตักอาหาร ควรยืนต่อแถวให้เป็นระเบียบ ไม่ควรแซงหน้าผู้อื่น ในมารยาทแรกเราควรยืนต่อแถวให้เป็นระเบียบ ไปดูตัวอย่างที่ถูกต้องกันเลยครับ มารยาทที่ 2 ไม่ควรตักอาหารให้ผู้อื่น มารยาทที่ถูกต้องคือ ให้ผู้รับประทานอาหารนั้นตักเอง มารยาทที่ 3 ควรตักอาหารให้พอเหมาะพอดีกับที่เรากิน จากการกระทำที่เห็น เราอาจจะรับประทานอาหารที่ตักมาไม่หมด มารยาทที่ 4 ตักอาหารโดยคำนึงถึงผู้อื่น ไม่ควรตักมากจนหมด จากการกระทำที่เห็นเราควรเหลืออาหารไว้สำหรับผู้อื่นบ้าง มารยาทที่ 5 ไม่ควรเล่นโทรศัพท์ในขณะเดินในร้านอาหาร การกระทำที่เห็นอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ มารยาทที่ 6 ไม่ควรตักอาหารข้ามมือผู้อื่น มารยาทที่ 7 เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ควรรวบรวมช้อนส้อมจานให้เรียบร้อยและทิ้งทิชชู่ลงถังขยะ ไม่ควรกองไว้บนโต๊ะ ไปดูมารยาทที่ถูกต้องกันเลยครับ